นี่ไม่มีเกมไม่มีเกมอะไรจะทำกันแล้วเหรอ โอ้โหมามาอยู่ในเกม อาร์ โอ อี อะไรเนี่ย โอ้ ตายแล้วโอ้โหยังมีให้ donate อีกใครจะเข้าไป donate ใครมีจิตศรัทธาก็ เชิญนะฮะแต่ผมไม่ได้เป็นแฟนคลับเกมนี้นะฮะ เนี่ย โอ้โห คิดว่าหล่อไงฮะเอา ลูกมาติดเนี่ยคิดว่าหล่อไง แหมคิดว่าหล่อนะเหรอนี่ครับผมต้องเป็นแฟนคนนี้นี่ แล้วเกมนี้จะมีป่ะเนี่ยตัวนี้เนี่ย เปิดประตูไงเปิดประตูเออ เฮ้ยกุญแจ เอ้ย เสียงเริ่มมาแล้ว ทำไมภาพมันตกๆไงไม่รู้มองพอมองไปที่ จอแล้วมันกระตุกอะนะ พอมองไปที่ไฟเยอะๆแล้วมันกระตุกอะ โอ้โห นี่แหละครับนี่แหละคือปัญหา เฮ้ยไหนวะไหนอะ หูมาแล้วต้องรีบหนีต้องรีบหนี หนี เฮ้ยหนี หนี โอ้ต้องประตูบนแน่ๆฮะมันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ได้อยู่ประตูบน เปิดเปิด เออ รอด เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนโอ้โห มีการเดินผ่านแบบหนังสยองขวัญด้วย สุดยอด เอ้าเปิดไม่ได้อีก มีอะไรไหมเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่มีนะ เข้าไปดูดิ อือหือเตียงแดงสุดด้วย ฮะปุ๊ ตกใจ โอ้โห ขวาร้ายซ้ายดี เออไม่มี มันต้องเป็นตรงกลางครับมันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ใช่ตรงกลางอ่ะ โอ้โห เก็บแล้วต้องรีบหยิบ เฮ้ยมาจากไหนตรงนี้เหรอโอ้ยหนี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 เฮ้ยอะไรอะอะไรเอ้า โอ้โหไต่ลิ้ว อะไรเนี่ยห้องหมุดห้องสมุดเหรอ เปิดประตูหน่อยโอ้โห เอ้ยเล่นปิโนเล่นปิโน ตึงตึงตึงดึงทุย อันนี้เป็นคลิปฉลองคลิปที่ร้อยนะฮะ คลิปที่ร้อย เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย หนี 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 สุดยอด มันเป็นคลิปที่ฉลองคลิปที่ร้อยนะ อู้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 ตายแล้ว แต่เลี้ยว มันอยู่ไม่ได้ โอ้โห แต่เลี้ยว ทีนี้เราจะไม่เอาตรงขวาละ ขอดูนะ ใครทัก เฟซบุ๊ก มา แป๊บ อ่ะ มาเล่นกันต่อนะ เราก็รอมันเปิด ฉันจะกระโดดเป็นเอาลาส นั่น นั่น ทางขวานี่ไม่ได้แล้ว ซ้ายนี่ไม่เอา เฮ้ย ไม่เอาก็ต้อง เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้ว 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 เฮ้ย โอ้โห เปิดไหม เราจะไม่เอาทั้งสองข้างแล้วเราจะไปเลยนะ เอาละ ลงไปเลย แล้วมันให้ทำอะไรนะ มันต้องหาแบบ อะไรของแบบคล้ายๆของ Minecraft แน่ๆ นี่ไง โอ้โห สุดยอด แล้วเราก็คลิกขวา นี่ ถูกต้องครับ อื้อหือ แล้วเปิดช้าจริงๆเลย ทำอะไร โอ้ แต่เลี้ยว เขียนเกมมาเปลืองงั้นน่ะ ทำพื้นที่ซะ อะไรอะ ทำอะไรอะ อุ้ย ตกใจ มีแมงมุมด้วย เลี้ยว อื้อหือ เงามากเลยเนี่ย อู้ อุ้ย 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 แต่เลี้ยว วิ่ง เฮ้ย ติด ปิดไม่ได้ อ้อม โอ้ อ้อม หนี หนี หน หนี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  เอ้ยประตูประตูแง้ม เอ้าทำอะไรอ่ะ ก็เอ้ยเขียนแบบมาเปลืองนะเนี่ยอืม ร้อนก็เลยทีเดียว เอ้า โอ้โห อ๋อนี่มันจะทำให้เราต้องเข้ามาตรงนี้ แต่มันทำให้เราแบบไม่กล้าเข้าเหรอเอ้า ทำไมเป็นไง อย่าบอกนะว่าให้เดินกลับไปที่จุดเริ่มต้นเนี่ย มันต้องใช่แน่ๆมันอยู่ไม่ได้ เปิดประตู อ้าว ทำไมเปิดไม่ได้ อ้าว แล้วตกลงมันให้ผ่านยังไงเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีอะไร อ่ะ อ้าว อ้าวไต่เลี้ยว มาเล่นด่านแรก โอ้โห ไต่เลี้ยว ขี้เกียจเล่นละ บาย เจอปืน